ซึ่งวิธีการให้อาหารที่ไม่เยอะแล้วก็ไม่น้อยเกินไปคืออย่างนี้ทุกคนผมแนะนำให้ ก็คือว่า เราควรจะ ครั้งแรกเนาะที่เราได้ปลามาหลังจากที่ปลามันปรับสภาพแล้วก็ โอเคปลามันเริ่มว่ายน้ำร่าเริงแล้วไม่กลัวแล้วนะครับวิธีการนับจำนวนเม็ดอาหารว่าเราควรให้อาหารปลาตัวเนี้ยกี่เม็ดดีก็คือ เราอะค่อยๆหย่อนอาหารเม็ดอะครับลงไปทีละ 2-3 เม็ดแล้วเรานับจำนวนเม็ดนะนับจำนวนเม็ดภายใน5นาทีอะ นับว่าปลาเราสามารถกินได้กี่เม็ดนะครับเช่นใน5นาทีอะ ยังไม่ครบ5นาทีเนาะสมมติให้ไปไม่ครบ5นาที ผ่านไป3นาทีเราให้ไป15เม็ดแล้วพอเม็ดที่16เนี่ยมันไม่ขึ้นมากินแล้วก็แปลว่าปลาตัวเนี้ย1อิ่มของมันอะ คือ15เม็ด นะครับกลับกันนะครับถ้าเกิดว่าเราให้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับครบ5นาทีเนี่ยสมมุติว่าให้ไป20เม็ดแล้วมันก็ไม่กินไม่ขึ้นมากินอีกแล้วนะครับก็แปลว่า1อิ่มของปลาตัวเนี้ย คือ20เม็ดนะครับ เราทำแบบนี้ในครั้งแรกแล้วพอครั้งต่อไปเราไม่ต้องทำแล้วเราก็ให้ไปตามจำนวนที่ปลาเราเคยกินได้ใน1มื้อเลยนะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคในการนับจำนวนเม็ดเนาะในการให้อาหารปลาว่าปลาของเราอ่ะ1อิ่มของมันคือกี่เม็ดนะครับ